สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับและนี่ก็คือ Podcast ของผมเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนคุยในเรื่องของนอนและตื่นนอนยังไงให้รู้สึก productive นะครับอย่างที่ผมเคยทำ Podcast ไปในตอนแรกๆของผมนะครับในเรื่องของข้อดีของการตื่นเช้านะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเป็นเรื่องของการนอนแล้วก็ตื่นนอนยังไงให้ productive นะครับสำหรับคำว่า productive เนี่ยมันมีความหมายแบบว่าประมาณว่ามีประสิทธิภาพนะครับมีประโยชน์นะครับก็คือการที่เรานอนแล้วก็ตื่นนอนเป็นเวลานะครับมีระเบียบวินัยในการตื่นนอนแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะจัดการระบบชีวิตของคุณเองได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถทำงานทำอะไรได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับให้เรื่องของการนอนมันดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับในช่วงนี้นอนไม่เป็นเวลาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเพราะมันก็มีคนใกล้ๆตัวคนรอบๆตัวผมเนี่ยก็เป็นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายๆอย่างครับที่เราสามารถที่จะทำได้ในตอนเวลากลางคืนครับและยิ่งเป็นตอนที่แบบว่าห้ามออกจากบ้านแล้วเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของการดูละครดูซีรีส์ใน Netflix อย่างเงี้ย แล้วก็หรือแบบรายการโชว์เยอะแยะมากมายแล้วก็ อย่างเช่น Netflix นะครับเขาก็จะมีการจัดการที่แบบว่าดีมากๆนะครับคือดูจบตอนนึงแล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะเขาก็จะแบบว่า เขาจะสคิปไปอีกตอนหนึ่งให้เราได้แบบว่าเราไม่ต้องแตะหน้าจออะไรเลยสักนิดนะครับมันก็เลยส่งผลให้เรานะครับสามารถที่จะดูต่อไปได้เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแล้วถ้าคุณดูซีรีส์แล้วคุณเกิดหิวเนี่ยคุณก็ลงไปหาอะไรกินนะครับ แล้วยิ่งคุณกินตอนดึกๆมากๆเท่าไหร่แล้วเนี่ยร่างกายของคุณก็จะตื่นครับเพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันก็ต้องทำงานในการที่จะย่อยอาหารก่อน 3-4 ชั่วโมงครับคุณถึงจะรู้สึกง่วงแล้วก็ หลับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมตีเลขกลมๆไปเลยนะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้กับคุณนะครับบางคนก็จะได้นอนหลังเที่ยงคืนครับแล้วก็เลยไปเรื่อยๆนะครับหรือบางคนเนี่ยนอนเช้าก็มีนะครับหรือว่าแย่ที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้นอนเลยนะครับ แล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นวงจรอุบาทเนาะซึ่งจริงๆแล้วการที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็จะพักผ่อนหรือว่ารู้สึกง่วงในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ถ้าคุณพยายามฝืนให้ร่างกายเนี่ยของคุณทำงานในช่วงที่ร่างกายของคุณเนี่ยมันควรที่จะพักนะครับระบบในร่างกายของคุณเนี่ยมันก็จะรวนไปหมดเลย ทั้งเรื่องของการกินนะครับการพักผ่อนไหนจะรูปร่างหน้าตาครับที่จะดูโทรมขึ้นนะครับดูอ้วนขึ้นนะครับซึ่งมันก็มีแต่จะแย่ลงกับแย่ลงอะเนาะผมก็ไม่อยากให้คุณนะมาอ้างครับว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เราอยู่บ้านครับไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะมันก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะพักผ่อนใช่ปะแล้วมันก็เป็นเวลาที่เราแบบว่าอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับปล่อยตัวสบายๆนะครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับอยากจะกินอะไรก็กินอยากจะทำอะไรก็ทำอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็เพราะว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าคุณไม่รักตัวคุณเองนั่นเองนะครับตอนนี้มันก็เหมือนว่าคุณกำลังทำร้ายตัวคุณเองอยู่นะครับกำลังทำให้ร่างกายและจิตใจหรือว่าสมองของคุณเนี่ยทำงานอย่างหนักนะครับและทุกอย่างมันก็จะ เสียระบบมันจะรวนไปหมดนะครับจริงๆแล้วผมก็ยอมรับนะครับว่าการที่จะฝึกให้ตัวเองนอนให้เป็นเวลาเนี่ยมันก็ยากนะครับแต่ว่าผมก็ทำได้มาแล้วนะครับแล้วก็กำลังทำอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ แล้วมันทำให้เราได้เรียนรู้และได้แบบว่าอะไรดีๆกลับมามากๆเลยนะครับเริ่มต้นจาก ง่ายๆเลยนะครับที่ อย่างที่คุณได้ยินมาเนาะว่าสัก 2-3 ทุ่มหรือว่า4ทุ่มก็ตามเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่เราควรจะนอนได้แล้วใช่ไหมครับผมก็แนะนำว่าลองนอนสัก4ทุ่มดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่ผมก็คิดว่าเราก็สามารถฝึกนอนกันตอน4ทุ่มได้นะเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่ดึกที่สุดแล้วนะครับ แล้วเราก็ควรที่จะจัดการอะไรให้เสร็จก่อนที่จะนอนครับและตัดขาดทุกอย่างเกี่ยวกับโลกโซเชียลมีเดียนะครับคือ ห้ามให้ตัวเองเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนเลยครับเริ่มจาก10นาทีก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยเพิ่มไปนะครับ เป็น20นาทีหรือว่า30นาทีอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า30นาทีก็เป็นเวลาที่ผมว่าก็เหมาะสมแล้วนะครับที่ เราจะไม่แตะโทรศัพท์เนาะแล้วก็ สมองกับร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะ รับรู้ได้เลยนะครับว่าเวลานี้นะครับเราพอแล้วครับเราก็นอนหลับได้สบายนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะพักผ่อนแล้วก็นอนหลับได้ง่ายมากขึ้นนะครับในเวลาที่ควรจะหลับนะครับต่อไปเนี่ยเรื่องของการตื่นนะครับ แต่ผมก็จะพูดถึงก่อนว่าเรื่องของการตื่นเนี่ยผมอยากจะพูดถึงชั่วโมงในการนอนกันก่อนครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะนอนกี่ชั่วโมงกันแน่นะครับซึ่งมันเป็นคำตอบที่ตอบไม่ได้ตายตัวนะครับอันนี้ผมก็ ให้ขึ้นอยู่กับคุณละกันครับว่าจะนอนกี่ชั่วโมงครับต้องบอกกันว่านอนกี่ชั่วโมงครับให้รู้สึก productive ครับย้ำนะครับว่าต้องนอนและตื่นให้แบบว่า productive นะครับไม่ใช่ว่าจะนอน 10-12 ชั่วโมงแบบว่าอันนั้นก็ไม่ใช่เรียกว่า นอนและตื่นให้ productive นะครับอันนั้นจะเรียกว่าขี้เกียจตื่นนะครับคุณก็ต้องลองทดลองกับตัวคุณเองดูนะครับว่า คุณควรจะนอนกี่ชั่วโมงเนาะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็โอเคสำหรับตัวผมแล้วนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า4ชั่วโมงแล้วเนี่ยผมก็จะแบบว่า ผมจะปวดหัวครับแล้วก็มึนไปทั้งวันเลยนะครับอันนั้นก็จะไม่เรียกว่า productive นะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะนอน 4-5 ชั่วโมงได้เหมือนกันครับซึ่งผมก็ได้ยินมาว่าบางคนก็สามารถนอน 4-5 ชั่วโมงได้เหมือนกันครับโดยที่รู้สึกว่า productive ครับรู้สึกว่า มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่ามันอยู่ที่แต่ละตัวบุคคลนะครับก็ให้ไปทดลองกับตัวคุณเองดูแล้วกันนะครับและหาเวลาที่เหมาะสมในการนอนให้มันพอดีพอดีนะครับแล้วหลังจากตื่นนอนมาแล้วเนี่ยคุณควรที่จะทำอะไรบ้างครับสิ่งแรกที่ผมทำเมื่อได้ยินนาฬิกาปลุกดังเนี่ยก็คือเราต้องเด้งตัวออกมาจากที่นอนทันทีเลยนะครับเพราะว่าทำไมถึงเราทำแบบนี้นะครับทำเพื่อบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันคือเวลาที่แบบว่าเราต้องตื่นนอนแล้วนะ แต่มานอนต่อแบบนี้ไม่ได้นะครับยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะครับพอเด้งตัวออกมาจากเตียงแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปครับที่ผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนทำดูนะครับก็คือการยืดกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ เป็น ท่า basic ก็ได้นะครับ อย่างเช่นยืดค้างไว้นะครับ แล้วก็ยืดค้างไว้ในแต่ละส่วนนะเนาะเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยมันรู้สึกตึงจนเกินไปนะครับ และมันส่งผลตลอดทั้งวันของเราได้เลยนะครับ ให้เรารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับ ไม่ตึงไม่ปวดกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าให้ trigger point ที่มันอยู่ในกล้ามเนื้อของคุณเนี่ย หรือว่าเลือดที่มันไปอยู่ในกล้ามเนื้อของคุณมากๆเนี่ย ให้มันคลายตัวออกนะครับ แล้วก็ให้เลือดมัน flow มากขึ้นนะครับ หรือถ้าคุณสามารถทำโยคะได้เนี่ย คุณก็ทำเลยนะครับ 20-30 นาทีเนี่ยผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ การทำโยคะ หรือว่าการยืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าร่างกายของเราสดชื่นนะครับ แล้วก็ไม่ปวดเมื่อยนะครับ คุณก็จะไปทำอะไรที่คุณอยากจะทำได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็อาจจะ ผมเลี้ยงน้องหมาไว้ที่บ้านนะครับ ผมก็จะพาน้องหมาไปเดินข้างนอกครับ แต่ผมก็ยังมีการป้องกันตัวเองนะครับ โดยการที่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปไกลจากบ้านมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะกลับมาอ่านหนังสือสักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ไปเตรียมอาหารนะครับ ที่ผมต้องกินตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเนาะ จากนั้นผมก็มานั่งคิดคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็มีอ่านหนังสือนะครับ มีออกไปเล่นกับน้องนะครับ มี อัดคลิป อัด Podcast อะไรเงี้ย ก็จะเป็นรูทีนของผมนะครับ เพียงแค่คุณแบบว่าตื่นแล้วก็นอนเป็นเวลาในทุกๆวันนะครับ มันก็ทำให้ร่างกายนะครับ แข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ป่วยง่ายนะครับ ไม่เพลียนะครับ ไม่หมดแรงหรือว่าอยากนอนระหว่างวันนะครับ จริงๆ เรื่องของการนอนระหว่างวันเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะใช้เวลาในการนอน ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ควรที่จะนอนเกินครึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่า มันก็เป็นแค่การพักเนาะ มันไม่ใช่การนอนครับ หยุดพักเพื่อให้สมองกับร่างกายเราได้พักนะครับ มันก็ไม่ควรจะเกิน1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราก็จะเอาแรงที่เราเก็บไว้ตอนพักเนี่ย เอามาทำงานต่อมาทำอะไรต่อครับ แล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำหรือว่าแบบช่วงดึกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเวลาที่คุณควรจะพักผ่อนได้อย่างเต็มที่มากกว่าช่วงกลางวันนะครับ แค่นี้นะครับ คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบครับ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ย คุณก็จะทำได้อย่างมีคุณภาพนะครับ มี productive มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณนอนแล้วก็ตื่นนอนอย่างเป็นเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็ฝึกเรื่องของ ความมีระเบียบวินัยนะครับ ฝึกเรื่องของ ที่คุณต้องฝืนใจตัวเองครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะ ผมก็ใช้แล้วมันก็ได้ผลกับตัวผมเองมากๆนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่เราจะ ลุกจากเตียงนอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากใช่ป่ะ แต่ว่า ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรนะครับ แต่ว่าต้องฝึกตัวเองเนาะ ผมก็บอกได้แค่นี้นะครับ ผมก็มีหน้าที่แค่บอกมาแชร์อะไรแบบเนี้ย มาแชร์อะไรดีๆแบบเนี้ยนี่แหละ ผมก็ทำได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือมันก็อยู่กับที่ตัวคุณแล้วครับว่า คุณจะเอาไปลองทำหรือเปล่านะครับ แล้วถ้ามันดีกับคุณยังไงก็คอมเมนต์กับผมก็ได้ครับ หรือว่าทักมาหาผมก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ สวัสดีครับ